มามามาครับพี่น้อง แกงอ่อมหมูเด้อมื้อนี้แกงอ่อมหมูใส่ผักกาดกวางตุ้ง พริก พริกแกงตำเองพี่น้อง คั่วให้มันหอมๆจักหน่อยหนึ่ง พริก ตะไคร้ ข่า หัวหอมแดงแล้วก็กะปิเด้อพี่น้องเนี่ย คั่วให้มันหอมๆจักหน่อย ไฟแห้งไฟแห้ง โอเค แกงอ่อมบ้านเฮาพี่น้อง เนื้อหมู คั่วใส่กับเนื้อหมูก่อนพี่น้อง โอ้คักแล้วคักแล้ว น้ำใส่จักหน่อยพอเอาเจาะก่อนพี่น้องมันแห้งโพด อืม คั่วให้หมูเด้งๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละการทำอาหาร แต่ละคนแต่ละสูตร เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง มีผักกวางตุ้งใส่ไปเลย ผักกาด ผักกวางตุ้ง หรือผักกาดจ้อน บ้านข้อยเอิ้นผักกาดจ้อน ภาษาไทยเอิ้นกวางตุ้งเด้อพี่น้อง แกงอ่อม สูตรของข้อยเองพี่น้อง แกงอ่อมนี่เขาสิใส่น้ำพอเจาะอุจุ สิบ่ใส่น้ำหลาย ปรุงรสก่อนพี่น้อง พ่อใหญ่ชูนี่อย่าลืมเด้อ มาเขาก็ต้องใส่น้ำเด้อพ่อใหญ่ชูนี่มักคัก ขาดบ่ได้
เป็นเรื่องของการ
น้ำปลาร้า
เรื่อง
ใส่ไปนิดหน่อย
เรื่อง
นี่เพราะว่าเราใส่กะปิไปแล้วพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้อง มักใส่เนื้อใส่ไก่ แกงอ่อมไก่แกงอ่อมเนื้อแกงอ่อมหมูได้หมดแหละปลาเปลือกบ สูตรแล้วแต่ไผสิไปเฮ็ดสูตร ที่เจ้าของมักเจ้าของชอบเจ้าของกิน บ่มีผิดบ่มีถูกพี่น้อง ใส่ลงไปอิหยังกินได้ เดี๋ยวชิมน้ำกันจักหน่อยก่อนพี่น้อง บู๊ยนัวแล้วพี่น้องแซ่บ นัวผงชูรสหอมน้ำปลาร้า โอเคพี่น้อง เสร็จสมบูรณ์ ประมาณนี้เขาเรียกแกงอ่อม หมู ใส่ผักกวางตุ้ง หรือผักกาดจ้อน แล้วแต่สิเอิ้นเรียบร้อยพี่น้อง